เทคนิคเคล็ดลับมีชีวิตขาขึ้นตลอดกาลนะคะ พี่คุณอยากบอกว่าวันนี้นะคะ ไม่ว่าเราจะเก่งแค่ไหน เราจะความรู้รอบด้านขนาดไหน เราจะมีศักยภาพมากแค่ไหนก็ตามนะคะ พี่คุณอยากบอกว่าเราจะต้องไม่หยุดการเรียนรู้นะคะ และพัฒนาอยู่เสมอนะคะ เราจะต้องมีการเรียนรู้และพัฒนาในทุกทุกวัน วันละนิด วันละนิด วันละนิดนะคะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะการที่เราไม่เรียนรู้อะไรเพิ่มเลย การที่เราไม่พัฒนาอะไรเลย มันคือการฆ่าตัวเองตายนะคะ เพราะอะไร มันทำให้เราถอยหลังลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เพราะโลกไม่เคยหยุดนิ่งนะคะ โลกใบนี้มันเปลี่ยนแปลงอยู่ทุกวินาทีนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงมีการพัฒนาอยู่ตลอดนะคะ เรานะคะต้องรักตัวเองนะคะ รักที่จะเพิ่มความรู้ศักยภาพ และพัฒนาตัวเองอยู่ในทุกๆวันนะคะ เรานะคะไม่จำเป็นต้องก้าวเร็ว ไม่ต้องไม่จำเป็นต้องก้าวเด่น แต่เราต้องพัฒนาวันละนิด วันละนิด วันละนิด รับรองเลยค่ะ ชีวิตของคุณจะดีขึ้นแล้วก็ดีขึ้นดีขึ้นในทุกๆวันนะคะ แล้ว